อ่าวงกลมวงหนึ่งนะครับ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบสอง สาม และมีแกน x เป็นเส้นสัมผัสนะครับ จงหาจุดสัมผัสบนแกน x ข้อนี้ครับวิธีการทำให้เราพยายามนะครับ วาดกราฟเพื่อให้เห็นภาพนะครับ อ่า x เป็นลบสองนะครับ y เป็นสามนะครับ โจทย์บอกว่ามีเส้นสัมผัสบนแกน x นะครับ อ่านะครับ ดังนั้นแปลว่าสัมผัสตรงนี้นะครับ เราจะรู้แล้วว่า x เป็นลบสองนะครับ แล้วก็ y เป็นศูนย์นะครับ วาดกราฟจะมองเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ความยาวรัศมีครับ จากลบสอง สามไปลบสอง ศูนย์นะครับ จากตรงนี้เรามองด้วยตาเปล่าเราก็เห็นแล้วนะครับ ว่าห่างกันสามช่องนะครับ ดังนั้นรัศมีก็เลยกลายเป็นสาม สูตรจุดกึ่งกลางนะครับ มันก็คือจับ x หนึ่ง x สอง นะครับ ส่วนสองบวกกับ y หนึ่ง อ่า y หนึ่งบวก y สอง ส่วนสองนะครับ อ่า สมมุติตัวนี้เป็น อ่า x หนึ่งนะครับ y หนึ่ง อันนี้เป็น x สอง y สอง นะครับ เราจะเห็นแล้วว่าข้อนี้นะครับ ถ้าเราต้องการหา p ใช่ไหม มันคือจุดกึ่งกลางนะครับ มันก็เลยกลายเป็น x หนึ่งบวก x สอง นะครับ ส่วนสอง แล้วก็ y หนึ่งบวก y สอง ส่วนสองนะครับ อ่า อย่างข้อนี้นะครับ เราก็ใช้สูตรธรรมดาเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ เอ่อ มันสูตรว่า x หนึ่งนะครับ บวก x สอง ส่วนสองนะครับ กับ y หนึ่งบวก y สอง นะครับ ส่วนสองนะครับ ข้อนี้เราจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับ ในการหาจุดกึ่งกลางนะครับ อ่า โอเคครับ ข้อนี้ครับ จุดกึ่งกลางก็เลยตอบออกมานะครับ ว่ามันก็คือนะครับ ห้า นะครับ บวกกับลบสาม นะครับ หารด้วยสอง นะครับ แล้วก็สี่นะครับ บวกหกนะครับ ส่วนสอง ห้าลบสามนะครับ ได้ลบสองหารสองกลายเป็นลบหนึ่ง นะครับ สี่บวกหกได้สิบโดนสองหารกลายเป็นห้านะครับ อ่า ข้อนี้ครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ เราก็เขียนสูตรให้มั่นนะครับ จะได้จำง่ายขึ้นนะครับ ข้อนี้นะครับ เราจะเห็นแล้วว่ามันก็คือเอาสามกับลบสามมาบวกกันนะครับ แล้วก็หารด้วยสอง แล้วก็ลบห้าส่วนสองนะครับ เอ่อ หารด้วย เอ่อ บวกกับลบเก้านะครับ แล้วก็หารด้วยสอง สามลบสามได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ส่วนสองได้ศูนย์นะครับ ลบห้าส่วนสองกับลบเก้าครับ ข้อนี้ทำเศษส่วนเท่ากันนะครับ ก็เลยเป็นลบห้าส่วนสองนะครับ กับลบสิบแปดส่วนสอง นะครับ หารด้วยสอง ลบห้ากับลบสิบแปดครับกลายเป็นลบยี่สิบสามนะครับมันก็เลยกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ลบยี่สิบสามส่วนสอง นะครับแล้วก็หารสองส่วนหนึ่ง นะครับ เราเขียนสองส่วนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับมันก็เลยกลายเป็นศูนย์นะครับแล้วก็ลบยี่สิบสาม นะครับส่วนสอง เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับจากสองส่วนหนึ่งก็เลยกลายเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับดังนั้นแปลว่าคำตอบของเรานะครับมันก็เลยกลายเป็นศูนย์กับ ลบยี่สิบสามส่วนสี่นั่นเองนะครับ ข้อนี้ครับใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับเราก็เขียนสูตรให้มั่นนะครับจำให้ดีนะครับมันก็เลยกลายเป็นนะครับข้อนี้ ก็เลยกลายเป็นนะครับลบห้านะครับบวกกับลบสามนะครับส่วนด้วยสอง นะครับแล้วก็เอ่อลบห้าเจอบวกกับลบสามก็คือลบห้าลบสามอยู่ดีนะครับ เจ็ดลบเก้านะครับส่วนด้วยสองนะครับ ลบห้าลบสามกลายเป็นลบแปดครึ่งหนึ่งของลบแปดก็คือลบสี่นะครับเจ็ดลบเก้าได้ลบสองก็เป็นลบสองส่วนสองนะครับก็คือลบหนึ่งนั่นเอง อ่าข้อนี้นะครับเราก็จับภาษาอังกฤษมาบวกกันนะครับ a บวก b นะครับบวกกับ a ลบ b นะครับ เวลาเราดูเนาะนี่ x หนึ่ง y หนึ่งนะครับไอ้นี่ x สอง y สอง นะครับ มันก็เลยกลายเป็นนะครับ a บวก b บวกด้วย a ลบ b นะครับแล้วก็หารด้วยสองนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็น y หนึ่งบวก y สองนะครับมันก็คือ c บวก d นะครับแล้วก็บวกด้วย c ลบ d นะครับแล้วก็หารด้วยสอง นะครับมันก็เลยกลายเป็น a บวก a ได้ สอง เอ b ลบ b ได้ศูนย์นะครับมันก็เลยกลายเป็น สอง เอ ส่วนสอง c บวก c ได้ สอง c d ลบ d ได้ศูนย์นะครับก็เลยกลายเป็น สอง c ส่วนสองนะครับ มันก็เลยได้ออกมาเป็น a c นั่นเอง กำหนดให้ลบสาม แปดกับแปด หกเป็นจุดปลายของเส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมนี้จงหาจุดศูนย์กลางนะครับดังนั้นแปลว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ตรงกึ่งกลางมันก็คือจุดกึ่งกลางนั่นเองนะครับ อ่ามันก็เลยกลายเป็นลบสามนะครับแปดกับแปด หกนะครับดังนั้นจุดกึ่งกลางของเรานะครับมันก็คือตรงนี้เนาะ นะครับมันก็คือจุด P นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เขียนสูตรให้เรียบร้อยนะครับ อ่าดังนั้นแปลว่าข้อนี้ครับเราจะได้แล้วว่า P ของเรานะครับก็เอาลบสามนะครับบวกกับแปดนะครับส่วนด้วยสอง แล้วก็เอาแปดกับหกบวกกันนะครับแล้วก็หารด้วยสอง นะครับดังนั้นมันก็เลยได้ออกมาเป็นนะครับลบสามบวกแปดได้ห้าส่วนสองนะครับ แล้วก็แปดบวกหกได้สิบสี่ส่วนสองนะครับก็คือเจ็ดนั่นเอง อ่านะครับ ข้อสอบนะครับจะมีแบบเมื่อกี้กับแบบนี้ออกนะครับ อยู่สองข้อนะครับ ข้อสองกับข้อสามที่เป็นโจทย์แบบหลักนะครับเขาบอกมาว่า A เป็นจุดกึ่งกลางของ พี หนึ่ง พี สอง นะครับ ถ้า A มีพิกัดคือห้า หกนะครับ พี สอง มีพิกัดเป็นลบห้าอ่าสิบห้าลบสี่นะครับ จงหาพิกัด พี หนึ่ง นะครับ พยายามสร้างภาพขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้มองเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เราเห็นแล้วว่าตรงนี้คือนะครับ A เป็นจุดกึ่งกลางของ พี หนึ่ง กับ พี สอง นะครับ เราเขียนทุกอย่างตามที่โจทย์บอกให้ดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่าพิกัดของ A คือห้า หก นะครับ แล้วก็พิกัดของนะครับ พี สอง ก็คือสิบห้ากับลบสี่นะครับ ดังนั้น พี หนึ่ง เขาให้หามานะครับ ซึ่ง พี หนึ่ง เราไม่รู้เราก็เลยกำหนดให้มันเป็น x กับ y นะครับ อ่านะครับ ซึ่งนะครับเราจะรู้แล้วว่าไอเนี้ยนะครับก็คือ x หนึ่ง y หนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนตัวห้า หก ก็คือจุดกึ่งกลางนะครับ สิบห้าลบสี่ก็คืออ่า x สอง y สอง นะครับ จากตรงนี้ครับเราก็จะใส่สูตรเหมือนเดิมเลยนะครับ ว่าสูตรจุดกึ่งกลางของเราคืออะไรนะครับ อ่าสูตรจุดกึ่งกลางของเรามาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ใส่จุดกึ่งกลางได้เลยเพื่อคิดเลขนะครับ แปลว่าข้อนี้ครับมันจะกลายเป็นห้า หก นะครับ เท่ากับนะครับเอ่อ x หนึ่งบวก x สองครับ ก็เลยกลายเป็น x หนึ่งบวกสิบห้านะครับ ส่วนด้วยสองนะครับ แล้วก็ y หนึ่งบวก y สองนะครับ ก็คือ y ลบสี่นะครับ ส่วนสองอ่าเราจะเห็นแล้วนะครับว่าข้อนี้เราจะใช้จุดกึ่งกลางนะครับ เท่ากับสูตรของมันนั่นเองนะครับ แล้วเราก็แยกคิดทีละตัวครับ ดังนั้นห้าของเราก็คือนะครับสิบเอ่อ x บวกสิบห้าส่วนสองนะครับ แล้วก็ตัว y ของเรานะครับ มันก็คืออ่านะครับ ข้อนี้มันก็จะเป็นหกเท่ากับ y ลบสี่ส่วนสองนะครับ ให้เราแยกคิดเนาะคู่อันดับของเรา x ก็คือก้อนหน้านะครับ ส่วน y ก็คือตัวหลังนะครับ ก็หกกับ y ลบสี่ส่วนสองนั่นเองนะครับ ดังนั้นสองหารอยู่เอาสองไปคูณครับ กลายเป็นสิบเท่ากับ x บวกสิบห้า สิบห้าบวกอยู่เอาสิบห้าไปลบครับ มันก็เลยเป็นลบห้าเท่ากับ x นะครับสองคูณหกนะครับ กลายเป็นสิบสองนะครับ แล้วก็ y ลบสี่นะครับ ดังนั้นแปลว่า y ของเราก็เลยกลายเป็นสิบหกนะครับ เอ่อ อันนี้ทำเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเราก็ทำแค่ข้อนี้ข้อเดียวก็พอนะครับ